ขอคำแนะนำกับการฝังยาคุมกำเนิดด้วยค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยเป็นการคุมกำเนิด ระยะยาวนะคะ
อืม ค่ะ
นั่นคือ3ปี5ปี ดังนั้นถ้าเราจะมีลูก
อืม
ภายใน1ปี2ปีไม่ควรจะเลือก
ค่ะ
วิธีฝังยานะคะ
อืม
อันที่2ก็คือการฝังยาคุมกำเนิดนี้นะคะ ก็จะต้องฝังไปที่ใต้ท้องแขนนะคะ
อ่าก็คือแถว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 ๆนี้แถวแถวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใต้ท้องแขน ใช่ใช่เลยค่ะใช่ใช่
อืมแถวนี้ค่ะ
ทีนี้ฝังไปใต้ท้องแขนแล้วก็จะต้องเอาออก ก็คือว่า เรา เอาออกเองไม่ได้นะคะ อย่างยากินเนี่ยเราอาจจะหยุดกินได้
ค่ะ
แต่ยาฝังเอาออกเองไม่ได้ต้องให้พบแพทย์เอาออกนะคะ
อืม
อันที่3ก็คือยาฝังนี่เหมาะ
ค่ะ
นะคะ เหมาะกับวัยรุ่นที่ต้องการ
อ่า
สมมติยังเรียนหนังสืออยู่รออีก3 ปี5ปีก็จะเหมาะนะคะ
อืมอืม
แต่มันจะมีผลข้างเคียงของมันก็คือ 1ไม่มีประจำเดือน
ค่ะ มันจะค่อยๆหายไปอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
นะคะ มันหายไปเลยหลังจากฝัง
อ๋อ
อันที่2ประจำเดือนมากระปิดกระปลอย
<chuckles> ค่ะ
ไอ้กระปิดกระปลอยนี่ส่วนใหญ่จะทนไม่ได้ แล้วก็เป็นผลข้างเคียงที่มากที่สุดที่คนเอายาฝังออก ทีนี้มันเอาออกเองไม่ได้น้องตัง ดังนั้นถ้าประจำเดือนกระปิดกระปลอย
อ๋อ
พบแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะมียาแก้ เพราะยาฝังเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนตัวเดียวนะคะ
อืม
ถ้าเราใช้ฮอร์โมนแก้ก็จะอาการฝังยาฝังที่กระปิดกระปลอยก็จะหายไป
ค่ะ
สรุปว่ายาฝังไม่ใช่ฝังแล้วจะมีประจำเดือนปกติ
ค่ะ
คือคนเข้าใจว่า คนเราเนี่ยมีเลือดออกนี่คือประจำเดือน แต่จริงๆแล้วยาฝังเนี่ยถ้ามีเลือดนี่ไม่ใช่ประจำเดือนจริงนะคะ
อืม
มันเป็นเลือดจากยาฝัง
ค่ะ อา
นะคะ ซึ่งอาจจะปกติ บางคนบอกฝังแล้วปกติ
ค่ะ
หรือไม่ปกติ หรือไม่มาก็ได้ ดังนั้นยาฝังมีผลข้างเคียงดังกล่าวมา
อืม
อีกอันนึงปกติยาฝังเนี่ย
ค่ะ
ไม่ทำให้อ้วนหรือผอม ไม่ทำให้อ้วนหรือผอม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
จริงๆฤทธิ์ของฮอร์โมนเราจะทำนายไม่ได้ 100% ปกติบอกว่าไม่อ้วนไม่ผอมใช่ไหมคะแต่ว่ามีคนอ้วนก็มี
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีคนผอมก็มี สรุปว่ายาฝังเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียง อีกอันนึงคือคุมกำเนิดได้ 99% น้องตัง แต่มีพลาดนะคะ
มาก
มีพลาด
อืม
ดังนั้นฝังยาคุมกำเนิด ประจำเดือนไม่มา ต้องดูอาการคัดนมนะคะ ถ้านมคัดต้องสงสัยว่าตัวเองท้องตรวจมั่งนะคะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่าง
อื มๆ
ไม่มีอะไร 100% ใน medicine นะเคยคุยกัน
ค่ะค่ะ
นะคะ ยาฝังคุม 99% โอ้
อืม
มี 1% ท้องนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ สรุปว่าก็ต้องคอยดูตัวเองค่ะ
<chuckles> ค่ะ
รักคืออะไร